วันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะว่า KOC หรือว่า Key Opinion Customer คืออะไรนะคะ เป็นลูกค้าผู้บอกต่อคนสำคัญค่ะ ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือลูกค้าที่บอกเล่าในสิ่งที่ตัวเองแบบใช้มาแล้วมีประสบการณ์มาแล้วแล้วประทับใจนะคะ จริงๆมันสามารถบอกได้ทั้งในเชิงบวกแล้วก็เชิงลบนะคะ แต่ว่าในมุมของอาจารย์ค่ะ อาจารย์รู้สึกว่าเราไม่ได้รู้จักเขาดีขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ก็จะเลือกบอกเล่าเฉพาะในส่วนที่อาจารย์ประทับใจนะคะ ทั้งที่เราไปซื้ออะไรบางอย่างหรือเราไปทานอะไรบางอย่างทั้งสินค้าแล้วก็บริการอาจารย์ก็ชอบมาเล่าให้ฟังด้วยความเป็นคนแบบช่างเมาส์ของอาจารย์อะไรประมาณนี้นะคะ บางทีเนี่ยเราไม่ชอบแต่มันอาจจะมีคนอื่นที่เขาชอบในรสชาติแบบนั้นหรืออด้วยสไตล์แบบนั้นก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็มีส่วนแบ่งของตลาดมีช่องว่างตลาดเสมอค่ะ อาจารย์ก็เคารพในสิ่งนั้นนะคะ แล้วก็บางทีเราก็ไม่รู้อะค่ะว่าพ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายของเนี่ยเขาต้องเผชิญกับอะไรบ้าง เราไม่รู้เบื้องหลังเขานะคะ ก็ไม่อยากให้ข้อความหรือคลิปหรือรีวิวของเราเนี่ยไปกระทบคนอื่นนะคะ อาจารย์ก็จะมาเล่าให้ฟังคำว่าอร่อยของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ค่อนข้างเชื่อถือได้นะ เพราะว่ามีคนที่ไปซื้อแล้วก็ชอบนะคะ อาจารย์จะเล่าเมาท์มอยอย่างนี้แหละทุกวันเป็นประจำนะคะ ถ้าท่านไหนที่ชอบเอ่อสไตล์ในการเล่าของอาจารย์นะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ก็เป็นบทบาทหนึ่งของคนที่ทำหน้าที่สื่อสารบนออนไลน์ค่ะ